คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของกยศ.ค่ะที่ระงับหนี้ให้กับทหารกล้าพลีชีพจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ได้เปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะหากเป็นผู้กู้ยืมเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่กยศ.จะระงับหนี้ให้ทั้งหมดค่ะโดยขอให้ญาตินะคะส่งเอกสารหลักฐานแจ้งการถึงแก่กรรมมายังสำนักงานกยศ.ก็จะมีสำเนาบัตรมรณะของผู้กู้ยืมสำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้ยืมถ้ามีค่ะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ยืมและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งค่ะซึ่งกยศ.เองขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นและขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของผู้สูญเสียรวมถึงแสดงความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในครั้งนี้กันอีกด้วยค่ะ